Welcome to I G IGPHATTARAKAN Channel ค่ะ My name is I G.
My name is Gina. My name is Junie.
Today we gonna go play ice skate in Sub-Zero Esplanade Khae Rai. Let's go! ใช่แล้วค่ะ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะ ว่าน้องไอจีเนี่ย มาเล่นไอซ์สเก็ตที่ Sub-Zero กับจีน่าสุดสวยและจูนี่สุดหล่อวันนี้เนี่ยเราก็จะเรียนภาษาอังกฤษไปด้วยคำแรกวันนี้ก็คือคำว่า จับมือภาษาอังกฤษพูดว่า Hold hand. Hold hand ค่ะ Oh wait, I have a question. Do you have fun?
We having fun.
We having fun.
And we are careful. Okay? One one leg, one leg stays under you, above you. The other leg go away. Okay? You need to Okay? This leg stays straight, and this knee you bend a little bit. Okay? Put the pressure on this leg.
Goodbye.
ไหน ใครอยากเห็นบรรยากาศบ้างชนะสิชนะสิ ใครอยากจะมาเล่น Sub-Zero บ้างชนะสิชนะสิ ได้เซจัดไป แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย ก็ขอมาเยี่ยมแสดงความดีใจก่อน สาม สอง หนึ่ง เย้ โอ้โหน้อยจีนี่ก็เล่นไวเล่นเร็วเล่นเก่งเหมือนกันนะคะเนี่ย อุ๊ยแอบชมตัวเองอะและน้อยจีนะคะ ก็ขอบอกว่าน้อยจีให้ยอดเยี่ยมเลย เยี่ยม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  และนี่ก็คือมิสเตอร์โอลิเวอร์มาช่วยสอนไอซ์สเก็ตค่ะ ว่าแต่เมื่อกี้มาย่ำย่ำอะไรกันนะ Oh my god จริงหรือเปล่าคะเนี่ย มาแต่ตัวก็สามารถเล่นได้เลย มีให้เช่าทั้งรองเท้าไอซ์สเก็ต ถุงเท้า สนับแขนสนับขา หมวกกันน็อก เสื้อกันหนาว แล้วก็ยังมีรองเท้าไอซ์สเก็ตขายด้วยนะคะ ฝึกเล่นไป ฝึกภาษาอังกฤษไป ดีจังเลย หูจูนี่เล่นเก่งจังเลยอะเล่นไหวเล่นดีมากเลยค่ะ โห ปั้นหิมะ ปั้นเป็นก้อนเลย อ่ะ เจอคนหล่อเราก็ต้องเจอคนสวย ทั้งจีน่าแล้วก็น้องจีไปเลย เล่นครั้งนี้นะคะ รู้สึกว่าสนุกมากเพราะว่ามาเล่นที่ Sub-Zero
How you can keep this?
Oh, I know.
Huh? Huh? How you can keep this? Keep like this in your uh, glove. I will stay a little bit colder, uh, not so cold, but uh, It will still turn to hot? No. Not gonna be, what's this? Oh, what's this? Yeah, water. And this? No. What is snow made of? Water. Yeah. So when this snow gets warm, it turns into liquid water. Very good.
Cool.
Cold?
Huh?
Yeah, cold is correct, yeah.
Cool and color is white
Yeah, the color is white, correct? Yeah, good.
and
Very cold, no? Uh, without um, your beautiful gloves, it's really cold. Gloves, yes. Where you get it from? Where did you buy it?
I buy in Snowy Land.
Ah, very good. Good, yes. Uh, so I'm hot now, so I take the snow to cool down. You see? And now, water.
Yes.
Huh? You wanna return it?
Let's eat Thai jelly. So yummy. Tasty.
Strawberry? What does it say on the top?
Pickle.
<laughs>
I got
What is it? I cannot read Thai, so you have to explain me.
Salada. Salada.
Can you explain it to me what it is?
Salada.
What's inside? What's inside?
No.
In English?
Apple.
Octopus. Yeah, very good. Good. Do you like to eat octopus?
Yes.
Yes.
Go back to us.
All right, let's go.
อ่ะโอเค กินขนมเติมพลังกันเสร็จแล้วก็ขอมาเต้นเต้น warm ที่จะไปเล่นไอซ์สเก็ต Let's go enjoy กันกับน้องจีน่าและจูนี่กันต่อค่ะ
นี่นะคะน้องจีก็มาเล่นไอซ์สเก็ตที่ Sub-Zero Esplanade Khae Rai ค่ะกับหนุ่มเกาหลีและสาวเกาหลีที่น่ารักมากๆเลยค่ะ จีน่านะคะ แล้วก็จูนี่จูนี่ไปเล่นแล้วค่ะ จีน่ารู้สึกยังไงสนุกไหม
นะค่ะ
เดี๋ยวเราไปเล่นต่อกันเลยโอเคไหมไปเลยค่ะ
ที่ Sub-Zero มีพื้นที่ให้เล่นแบบเยอะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ไอซ์สเก็ตเพียงอย่างเดียว มีฮอกกี้ด้วยนะสำหรับใครที่ยังฝึกอยู่หรือว่ายังเล่นไม่เป็นเนี่ย ที่นี่ก็มีโค้ชสอนเล่น อากาศก็ไม่ได้หนาวมาก เล่นได้ชิลๆ อากาศเย็นสบายค่ะ อย่างน้อยจีก็จะขอพกขนมมาด้วย ทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะ ว่าน้อยจีอะเอาไฮโยเจลลี่มาด้วย เพราะว่ามันอร่อยมากๆ โอ้ใช่ลืมบอกไปเลยว่าที่เนี่ยมีรองเท้าให้ หรือว่าใครจะเอามาเองก็ได้ แถมยังมีเพนกวินแล้วก็แมวน้ำน้อยน่ารักให้เราฝึกยืนฝึกเล่นได้ด้วย ดูสิดูสิ จีน่ากำลังเล่น และก็จูนี่เนี่ยก็เล่นเหมือนกันนี่ไงไถไปเลย สำหรับเจ้าแมวน้ำนะคะ เราสามารถนั่งได้ด้วยนู่นน้อยจีกำลังแข่งกับจูนี่ น้อยจีนำแต่ว่าจูนี่แซงมาได้ แล้วก็จีน่าเนี่ยก็ตามมาเลยค่ะ ตามมาติดๆเลยอ่ะขอแข่งอีกรอบหน่อยละกัน พอแข่งเหนื่อยแล้วก็ขอไปนั่งไปเข็นกันสนุกสนุกแบบนี้ โอ้โห เล่นกันอย่างสนุกอ้าวชนชะงั้น ต้องจ่ายค่าเสียหายต้องรีบหนีแล้ว บ๊ายบาย